สวัสดีค่ะ จะพามาติดตามผลงานของโสมแดงเรานะคะ ที่ท่านเอามาใช้นะคะ ท่านปีที่แล้วท่านเอามาใช้กับ นาข้าวนาปีค่ะ แต่วันนี้ท่านเอามาใช้กับนาปังค่ะ มาติดตามดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่
แบบนี้
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออำนาจอยู่เกาะ
ที่นี่ที่ไหนค่ะ
ที่นี่คืออยู่ในเขตบ้านยางหมู่ 6 ตำบลชุมพวง
ค่ะ
อำเภอชุมพวง นครราชสีมา
ท่านเป็นอดีต
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชุมพวง
ค่ะเห็นไหมคะ ท่านเอามาลองใช้กับ ปีที่แล้วก็ได้ข่าวว่าเอามาใช้นาอะไรคะ กับนาอะไร
ใช้กับนาปี
เนาะแล้วก็มาทดลองใช้กับนาปังเนาะคะปีนี้เนาะ ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ ผลงานโสมแดง
ปีนี้ ก็อย่างที่เห็นแหละครับไม่เคย เป็นอย่างนี้ นะครับ
ค่ะ ปีที่แล้วเป็นแบบนี้ไหมคะ
ปีที่แล้วไม่ก็ถือว่าดีแต่ไม่ถึงขนาดนี้
ค่ะ ตอนนี้ข้าวออกรวงแล้วเนาะคะเนาะ
ออกรวงแล้วปีนี้ข้าวนาปรังใช้ข้าวพันกข61
ค่ะดูค่ะ ค่ะ ดูค่ะ
พันกข61 มีอายุ90วัน
ค่ะ
ตอนนี้ได้อายุได้70วันแล้วแหละ
ค่ะ
ประมาณ70วันแล้ว
ฉีดกี่ครั้งแล้วค่ะ
ฉีด2ครั้ง
ค่ะ
ฉีด2ครั้ง
นะคะ ฉีดตั้งแต่
ฉีดครั้งแรกข้าวได้20วัน
อ๋อค่ะ
ครั้งที่สองเนี่ยก่อนที่ข้าวจะออกรวง
แล้วก็ อ๋อ
สัก5 หรือ 6 วัน
ค่ะ ตอนนี้ข้าวได้กี่วันแล้วคะ
ตอนนี้ข้าวได้ประมาณ70กว่าวันแล้ว
ออก อ๋อเหรอคะประมาณ2 เดือนกว่าเนาะคะเนาะ ค่ะ ดูที่ค่ะเนี่ย ออกรวงหู
ข้าวอายุ 90วัน
แต่ก็ดีไหมคะเนี่ย
คือมันเป็นนาหวานนะครับเป็นนาหวานลักษณะการแตกกอมันก็อย่างนี้แหละ
อืม แต่ก็มันก็โอเคนะ เนี่ย มันไม่ใช่นาเนี่ย ข้าวเขาเนี่ยค่ะ ออกหมดแล้วค่ะเนี่ยทำนากี่ไร่คะคุณพี่คะ
ทำนา ปกตินาทั้งหมด9ไร่แต่มันมีถนนกินเข้าไปแล้วก็คลองส่งน้ำกินเข้าไปก็เหลือประมาณ8ไร่กว่าๆนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะสังเกตดูจากที่ว่ามันไม่เคยฉีดยังไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ย มันจะไม่มีเกสรข้าวมันจะไม่เห็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะเธอยังไม่ได้
แต่พอเราฉีด
ค่ะ
โสมแดงเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยฉีดได้สักวันหนึ่งก็วันสองเข้ามาดูเนี่ย มันจะเห็นเป็นว่าข้าวมันจะตากดอกเกสรข้าวมันจะเยอะเลย
ดูค่ะ ดูค่ะ
ถ้าเกิดในลักษณะนี้เสร็จปั๊บเนี่ยมันจะทำให้ข้าว
เมื่อก่อนใช่ไหมคะคุณพี่
มันจะทำให้ข้าวเมล็ดเต็มเนี่ยครับทำให้ข้าวเมล็ดเต็มได้น้ำหนัก
ถ้าเราไม่ฉีดมันจะไม่มีเกสร
นี่
ถ้าข้าวมันจะไม่ดีมันจะไม่มีเกสร
มีก็มีน้อย
นี่พี่นี่
ถ้าข้าวไม่ได้ผล
โอ้โห
เท่าที่ควรมันจะไม่มีเกสร
แต่พอเราฉีดเกสรมันก็จะเกาะ
สังเกตได้เลยเนาะ
เกสรมันก็จะเกาะรวง
จะสังเกตดูได้ว่าพอตอนเรามาดูตอนนี้ปั๊บนี่จะเห็นเกสรข้าวมันจะขาวเต็มไปหมด
ค่ะ
นะครับ ไม่ได้ใช้แม้แต่นิดเดียว
ค่ะ
นะครับไม่ได้ใช้แม้แต่นิดเดียว
ใช้ชีวภาพอย่างเดียวเลยตอนนี้
ใช้ชีวภาพอย่างเดียว
ค่ะ โสมแดงเรานี่แหละเนาะคะเนาะ
อีกอย่างหนึ่งนาแปลงนี้ก็เข้าโครงการข้าวอินทรีย์กับกรมการข้าวด้วย
ค่ะ เราเลยไม่
แต่เราไม่ใช้เคมี
ใช้ชีวภาพ ใช้เคมี
เราเลยไม่ใช้ผสม
ใช้ชีวภาพยังไงค่ะ ใช้โสมแดงเราเนี่ยค่ะ
คือจริงๆส่วนผสมของโสมแดงเนี่ยคือมันจะมีเขาจะให้ใช้40 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรใช่ไหมครับ แต่ผม อยากใช้เยอะไปนิดนึง ใช้ เขาให้ใช้1ฝาผมใช้2คือใช้เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวคือ80ซีซีต่อน้ำ20ลิตร
ฝานอกฝาในค่ะ
ฝาในครับถ้าฝานอก 100ซีซี
ฝาในอ๋อ อ๋อ
ฝานอก100ซีซีฝาในเนี่ยคือ40ซีซี
ค่ะ
จะใช้2ฝาต่อน้ำ20ลิตรใช้ในเรื่องของโสมแดงนะครับเรื่องโสมแดง พอใช้เสร็จมาปั๊บ ผลผลิต ออกมาก็อย่างที่เห็นนะครับ คิดว่าปีนี้ปกติเนี่ยข้าวนาปีเนี่ยทางราชการเขาจะคำนวณให้ ไม่เกินไร่ละ300 ถึง 400 กิโลกรัมต่อไร่
ดู
นะครับ
ค่ะ
แต่สภาพข้าวตอนที่เห็นเนี่ย ผมตีไว้ต่ำสุดคือ800 กิโลกรัมต่อไร่ถึง1ตัน นะครับแต่คนทั่วไปที่เขามาดูมาชมเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไม่ขาด1ตันแน่นอนต่อไร่ใช้ปุ๋ยเคมีไหมก็ใช้นะครับแต่ผมใช้ ปกติเนี่ยเขาจะใช้ไร่ละ1 ถุง
ปกติใช้เท่าไหร่คะ ใช่ค่ะค่ะ
ไร่ละ1ถุงคือจะในแปลงนี้8ไร่เนี่ยจะใช้อยู่ที่8
ค่ะ
ถึง 10ถุงใช่ไหมแต่ปีนี้ใช้4ถุง
ค่ะ ค่ะ ปก
มันลดลงเยอะครับลดลงเยอะแต่เรามาใช้โสมแดงฉีด
ค่ะ
มันก็อย่างที่เห็นเรื่องปุ๋ยเนี่ย
ค่ะ
ลงไปเยอะเลยครับ
ค่ะ
ประมาณ 60% ลดเรื่องปุ๋ย
ค่ะโอ้ผลงานใช้โสมแดงค่ะ ของคุณ ลุงพี่นาฏนะคะแกเอามาใช้ กับนาข้าวนาปัง ดูค่ะดู โอ้